สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นจีน VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 24 พฤษภาคม 2568 วันเสาร์ค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งดูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบรอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เผื่อชอบนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวันที่ 23 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนสำหรับจีน VIP เนาะค่ะ วันที่ 23 ใจให้เด่นอยู่ที่ 5 และ 4รบกวนรอบเช้ามาแบบจังๆ ควรเอ่ยมาเด้อเอิ้นควรให้เจ้าของก่อนพี่น้อง มา 15464 นะคะ เข้าคู่ 4554 ทุกคนอีก 2 เด้ง 4664 เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน รอบบ่ายตุยนะคะ คู่ รอบบ่ายให้ 4 และ 3 มา 5 4 9 5 9 เด่นมา 4 คู่ 4 9 ไม่ได้จับให้ทุกคน เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามา 6 รอบบ่ายหลุดนะคะ เอามือเขาดีกับเขาดีได้พี่น้อง เวลาหลุด จนน่าใจหายนะคะ ทุกคนสำหรับจีนวีเหมือนห้างวีเลยนะคะ ทุกคนเวลาหลุดหลุดแบบไม่มีเยื่อใยทุกคน เอาหลุนต่อค่ะ 24 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 9 และ 8 มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ ทุกคน 9 นะคะ 9119 9009 9229 9779 9449 9669 8998 8118 8008 8778 8228 8448 ทุกคนวันนี้จะจับเลข ไม่เต็มสปริงนะคะ ทุกคนตัวเลขจะเยอะจะอยากได้8หาอยู่ได้พี่น้องก็แล้วแต่ความมักเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเอานะคะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่1และ0ค่ะทุกคนค่ะ1ค่ะ1991 1881 1771 1221 1441 1551 0110 0990 0880 0770 0220 0440 ค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ 9810 นะคะ 9119 9009 8998 8118 8008 ค่ะ 1 กับ 0 นะคะ ทุกคนรอบบ่าย 1991 1881 0110 0990 0880 FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นนะคะ ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ทุกท่านค่ะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ FC ชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่ 7 กับ 2 ทุกคน เบิ้ลประจำวันคือ 77 และ 22 เลข 7 กับเลข 2 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ ตัวเด่นอยู่ที่ 9 และ 8 เด่นประจำวัน 7 และ 2 เป็น 97 79 92 29 ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ 8 ค่ะ 87 78 82 28 1 กับ 0 และ 7 กับ 2 เป็น 1771 1221 0 ค่ะ 0770 0220 นะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มักก็ตามค่ะพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้เดินผ่าน สถิติมีเขาไม่หลุดค่ะพี่น้องค่ะค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน VIP นะคะ วันที่ 24 พฤษภาคม 2568 วันเสาร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคโชคมันๆกันสุขสุขคนเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า